ประเด็นใหญ่เรื่องรัสเซียยูเครนดูเหมือนว่าจะเจรจาสันติภาพได้ ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยยังสู้รบกันหนักสิ่งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนอะไรคะในมิติของความมั่นคง
ทรัมป์ก็มาแบบเดิมเล่นแง่ปูตินก็เล่นแง่รัสเซียก็ถล่มเข้าไปหนักหน่วงเลย เราเข้าใจเลยทางด้านยุทธศาสตร์และยุทธการของรัสเซียเขาก็ต้องยืนยันว่าเฮ้ยก่อนจะพูดคุยยังไงต้องชิงความได้เปรียบ ตอนนี้พอท่านทรัมป์เนี่ยสื่อสารประเด็นของรัสเซียยูเครนทีไรเนี่ยน้ำหนักความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเริ่มลดน้อยถอยลงความลงตัวระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยท่านทรัมป์กับท่านปูตินเนี่ยแสดงว่ายังไม่ราบรื่นมันเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูให้ดีนะแสดงว่าชุดความคิดแนวปฏิบัติการของเขาเนี่ยคือเขาเอาประโยชน์ของสหรัฐเป็นตัวตั้งนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันลงตัวได้ก็ลงตัวลงตัวไม่ได้ก็ไม่รู้แหละ
อืม ประเด็นใหญ่เรื่องรัสเซียยูเครนดูเหมือนว่าสงครามจะใกล้สิ้นสุดดูเหมือนว่าจะเจรจาสันติภาพได้คุณทรัมป์ก็ยืนยันว่าคุณปูตินแล้วก็ทางผู้นำยูเครนจะไปพูดคุยเพื่อหยุดยิงทันทีแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยยังสู้รบกันหนักนะคะแล้วก็น่าจะหนักที่สุดตั้งแต่เคยมีการบุกโจมตีกันเมื่อสามปีที่แล้วด้วยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนอะไรคะในมิติของความมั่นคง
ครับ
บอกว่าจะเจรจาไม่เจรจาแต่กลับรบหนักขึ้นเรื่อยๆ
มันสะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยแสดงว่าความลงตัวระหว่างสหรัฐนะครับ กับรัสเซียเนี่ย คือท่านทรัมป์กับท่านปูตินเนี่ยแสดงว่ายังไม่ราบรื่นนะครับส่วนทางยูเครนน่ะเซเลนสกี้เนี่ยพร้อมที่จะรับอยู่แล้วไอ้เรื่องการหยุดยิงเพื่อนำไปสู่สันติภาพแต่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับวิถีให้เป็นเช่นนั้นด้วยตนเองก็จะต้องมีสหรัฐและนาโต้หนุนหลังแล้วตอนนี้สหรัฐท่านทรัมป์ก็เป็นตัวตั้งแต่หาเสียงว่าจะทำให้เกิดการยุติสงครามโดยเร็วแล้วก็มีการสื่อสารมาเป็นระยะแต่มันมีข้อสังเกตไงตอนนี้พอท่านทรัมป์เนี่ยสื่อสารประเด็นของรัสเซียยูเครนทีไรเนี่ยน้ำหนักความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเริ่มลดน้อยถอยลงเพราะว่ามันไม่เคยเป็นจริงตามที่พูดคุยแต่ความไม่เป็นจริงเนี่ยน้ำหนักส่วนใหญ่เรื่องกรอบเวลา ส่วนมากอะไรที่จะรวดเร็วทันทีเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นไปเช่นนั้นแต่ถามว่าพัฒนาการของการพูดคุยและแนวโน้มเนี่ยมันก็มีเห็นชัดจริงว่าดีขึ้นแต่สิ่งที่เราต้องระวังและพึงเป็นตั้งข้อสังเกตไว้นะครับเพราะว่าที่พี่เคยบอกตลอดเวลาความมุ่งหมายของสหรัฐที่กระโดดเข้ามาต่างๆแล้วเนี่ยแต่ข้างหลังฉากเนี่ยก็ยังประสงค์ที่จะได้แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ตามแต่สาระสำคัญคือเรื่องแร่หายากของยูเครนเนี่ยที่ยังต้องพึงประสงค์อยู่แต่สถานการณ์ตอนนี้เราต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
ใช้ต่อรองสหรัฐใช้ต่อรองยูเครนตลอดเรื่องแร่หายาก และต่อรองกับนาโต้ว่าถึงจะส่งกองกำลังเข้ามาเพื่อจะรักษาสันติภาพให้สร้างความมั่นใจเป็นหลักประกันทางความมั่นคง แต่ก็ไม่ไม่ขยับจนในที่สุดสหรัฐกลับได้เซ็น เรื่องแร่หายากไปแล้วนะ อ่ะอยู่ในมือไปแล้ว ตรงเนี้ยก็ทำให้เราต้องดูว่าเอ๊ะแล้วจะขับเคลื่อนยังไงพอถอยกลับมาสถานการณ์ล่าสุดที่ว่ากีตาร์ที่ว่าเนี่ยพอมีข่าวว่าเอาละเดี๋ยวปูตินเซเลนสกี้ทรัมป์จะมีการพูดคุยที่ตุรกีเพื่อจะเต็มมาสู่การยุติการยิงสู่สันติภาพปรากฏว่ามีแต่ข่าวไม่มีใคร ไปหารือร่วมกันเลย ทั้งสามคนนะครับจริงๆเซเลนสกี้พร้อมที่สุดแต่สุดท้ายเนี่ยทรัมป์ก็มาแบบเดิมเล่นแง่ปูตินก็เล่นแง่ทรัมป์ก็บอกเอ๊ะข่าวว่าปูตินจะไม่มาฉะนั้นผมก็ไม่มาปูตินก็บอกทรัมป์จะไม่มาเนี่ยแหละผมก็ไม่มาอ่ะแต่แล้วไปแต่มันก็กลับมาถึงเหตุการณ์ที่กีตาร์ว่าอ้าวแต่เมื่อวันที่สิบแปดเนี่ยที่ผ่านมาพฤษภาเนี่ย รัสเซียก็ถล่มเข้าไปหนักหน่วงเลยเป็นส่งโดรนไปหลายร้อยลำเลยถล่มยูเครนเราก็ถามต่อว่าเอ๊ะทำไมมันยังมันเป็นอย่างนั้นอยู่อ่ะ เพราะเราเข้าใจเลยทางด้านยุทธศาสตร์และยุทธการของรัสเซียเขาก็ต้องยืนยันว่าเฮ้ยก่อนจะพูดคุยยังไงต้องชิงความได้เปรียบหนึ่งเอาพื้นที่ที่ตัวเองเคยถือยึด ไปเอากลับคืนซึ่งเอากลับคืนมาได้เกือบหมดแล้วแถมยังได้ที่ พื้นที่ของอ่ายูเครนอีกด้วยสองต้องกดไว้ไม่ให้ยูเครนโงหัวขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์อำนาจในการต่อรองที่จะพูดคุยในโอกาสต่อไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องกลับมาเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยข่าวที่ปรากฏมาเนี่ยสหรัฐนาโต้และยุโรปเนี่ยมีเงื่อนไขหนึ่งที่โยนไปให้รัสเซียเนี่ยมาสักระยะ พอสมควรแล้ว คือเรื่องหลักเลยเอ้ย หยุดยิงสามสิบวัน มานั่งคุยกันแล้วค่อยไปอะไรต่ออย่างไรปรากฏว่าปฏิกิริยาเรื่องนี้รัสเซียไม่เคยตอบสนองเลยแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยที่ว่าทรัมป์จะคุยกับปูตินก็ตามทางฝ่ายรัสเซียก็ยังนิ่งอ่ะแต่ตอนนี้เอาละเมื่อมาถึงล่าสุดถล่มกันไปถล่มกันมาปั๊บวันรุ่งขึ้นทรัมป์ก็ วันที่สิบเก้าหรือตรงกับสามทุ่มบ้านเราอ่ะก็มีการคุยเลยสองคนระหว่างปูตินกับทรัมป์โอ้โหข่าวบอกว่าคุยกันสองชั่วโมงออกมาทรัมป์บอกว่าไม่ต้องห่วงออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปคุยกับทางยูเครนกับทางยุโรปนะครับแล้วก็นาโต้ทันทีเพื่อให้ตัวเนี้ยพัฒนาการตรงนี้ไป แต่จะพูดยังไงปั๊บรัสเซียปูตินก็โผล่ตามออกมาว่าอ่ะบรรยากาศพูดคุยก็มีแนวโน้มจะไปทางที่ดีแต่เห็นไหมกีตาร์ ปรากฏว่าปูตินก็ไม่หลุดปากไอ้เรื่องหยุดยิงสามสิบวันอีกอะ ซึ่งเป็นหัวใจที่ทุกคนอยากฟังตัวนี้ก่อนแล้วจะไปอันเนี้ยมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเอ้ย
ค่ะ
บรรยากาศตรงนี้เนี่ยเอ๊ะมันจะพัฒนาไปเชิงบวกหรือไม่แต่ส่วนเซเลนสกี้เนี่ยแน่นอนเป็นประเทศที่จะต้องรับประโยชน์แล้วก็รับ ไอสถานการณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยก็ออกมาพูด ข่าวทันทีว่าเชิงบวกอ่ะเออการพูดคุยระหว่างสองคนทรัมป์กับปูตินเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่ามันจะนำไปสู่การหยุดยิงและสันติภาพ แต่ขณะเดียวกันก็ขมวดว่าเฮ้ย แต่ไอ้ข้อตกลงอะไรที่สหรัฐกับรัสเซียคุยกันเนี่ย ต้องมียูเครนรับรู้นะ ต้องมียูเครนรับรู้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแต่ณตอนนี้พอฟังข่าวสารที่เราไล่มาถึงที่ว่าทันทีเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ยิน ฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แต่เซเลนสกี้ก็สื่อออกมาก่อนนะล่วงหน้าเหมือนให้เพื่อนเหมือนคล้ายๆอยากอยากให้ประสงค์อย่างนั้นน่ะบอกเฮ้ยจากที่คุยกันไปเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีการมาคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยจะได้มาเขาเรียกว่าทำบันทึกความเข้าใจกันไง พี่จะ ที่ที่หมายความว่า อาจจะมีการร่วมกันแถลงเรื่องจะหยุดยิงอ่าอยู่ในบันทึกด้วยคือเป็นความคาดหวังอ่ะ ว่าประเด็นหยุดยิงเนี่ยถ้ามีลงในบันทึกความร่วมมือกันเนี่ยน่าจะมีแต่ถ้าเราดูท่วงทำนองของรัสเซียแล้วนะ คงลำบากเพราะว่าปูตินเนี่ยไม่เคยหลุดปากเรื่องไอ้หยุดยิงสามสิบวันนี้มาเลยแต่เพียงแต่สื่อสัญญาณว่าอ่ะมีเริ่มการพูดคุยแล้วตรงเนี้ยนะครับก็จะไปต่อกันได้แต่ที่ระหว่างเราพูดคุยกันเนี่ยก่อนสุดท้ายที่ทำหาลือมาเนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวเชิงเหมือน เหมือนไม่ค่อยจะเป็นบวกต่อการคุยอ่ะ มันกลายเป็นว่าเหมือนทำทำก็คุยค่อยๆรู้สึกว่าเอ๊ะมันรัสเซียเนี่ยไม่ค่อยจะยอมรู้สึกใกล้ๆจะหมดความอดทนนะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวมันต้องมีมาตรการเรื่อง sanction อะไรตรงเนี้ย ก็เป็นสิ่งที่คงจะต้องจับตาและเดี๋ยวเราจะได้อธิบายความอะไรกันต่อไปเชิญเชิญครับกีตาร์เชิญต่อครับ
ค่ะ ฝั่งของผู้นำยูเครนคุณเซเลนสกี้นะคะก็บอกว่าฝ่ายรัสเซียเนี่ยตั้งใจถ่วงเวลาไม่ต้องการเจรจานะคะแล้วก็อยากจะสู้รบต่ออันที่จริงไม่ต้องการสันติภาพนะคะในมิติถ้ามองจากมุมของความมั่นคงแล้วเนี่ยดูจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วรัสเซียเขาอยากเข้าสู่โต๊ะการเจรจาหรือเปล่าหรือเขาแค่เกรงใจคุณทรัมป์ค่ะ
คือจะว่าเกรงใจเขาก็คงไม่เชิงแล้วเขากลับไปมองด้วยซ้ำไปว่าที่เขามียึกยักไปได้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเหมือนทรัมป์เนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่อง ที่ดิวเนี่ย กับยูเครนไปละ เรื่องแร่หายากและขณะเดียวกันที่จุดสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่ารัสเซียเนี่ยเขาได้เปรียบในทุกทางเลยในพื้นที่เขาก็ได้คืนแถมเขาลุกพื้นที่กับยูเครนไปได้แล้วนะครับแล้วเขาก็คิดว่ามีโอกาสเนี่ยที่อาจจะว่าเฮ้ยลุกไปตามเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่เขาคาดหวังไว้ก็ได้เขาก็มองว่าเอ้ย มันน่าจะยังพอลุกคืบไปได้ฉะนั้นระหว่างตรงเนี้ยแต่จริงๆเนี่ยแน่นอนเขาไม่ต้องการประสงค์สงครามลากยาวหรอกแต่ณช่วงเนี้ยยังมีโอกาสที่จะลุกคืบได้เปรียบกันแต่ไอ้ปฏิกิริยาเหล่านี้ของรัสเซียที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่พ้นสายตาของยุโรปกับนาโต้ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะทำให้ตอนนี้
ค่ะ
ทำให้ประเทศทาง ทางฝ่ายทั้งแม้กระทั่งตัวสหรัฐเองอะนะครับฝ่ายนิติบัญญัติโดยเฉพาะพวกสายเหี่ยวต่างๆของสหรัฐเนี่ยเริ่มบอกทรัมป์แล้วว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะ คืบหน้านะ ดูท่วงทำนองของปูตินเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องแบบคว่ำบาตรแรงๆไปเลย เพื่อให้ รัสเซียเนี่ยจะได้ประกาศชัดเรื่องหยุดยิงและดำเนินการ คว่ำบาตรแบบแรงๆแต่ว่าเล่นทั้งทางอ้อมด้วยนะ จะบอกเฮ้ยต้องขึ้นภาษีไปเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำนองเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันที่ไม่รู้ว่าประเทศไหนที่ไปซื้อน้ำมันกับรัสเซียเนี่ยล่อมันไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นพวกสายเหี่ยวของสหรัฐเองเนี่ยเล่นแรง เราก็เอ๊ะ เพราะตัวฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเราก็เลยดูเออเฮ้ยมันเอ๊ะมันมันมันไม่ราบรื่นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรามองไปฟากนาโต้มองไปฝ่ายยุโรปเนี่ย ตัวนายกฟินแลนด์แน่นอนฟินแลนด์เนี่ยโอ้โหเส้นภูมิประเทศติดกับรัสเซียยาวเลยตอนเหนือเนี่ยนะแล้วพอจากทะเลบอลติกข้ามไปข้างหลังก็เป็นสวีเดนเป็นนอร์เวย์ต่างเนี่ยก็หงุดหงิดเหมือนกัน ก็เลยแบบพูดออกมาเลยชัดๆเหมือนกัน สื่อสารไปทางทางยุโรปและนาโต้และสหรัฐด้วย บอกเฮ้ย คุณประเมิน เหมือนว่าให้ราคาปูตินมากไปหรือเปล่า ในศตวรรษปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้เหมือนศตวรรษที่สิบเก้าแล้วรัสเซียไม่ได้ยิ่งใหญ่แล้วไม่ได้เป็นมหาอำนาจแล้ว ศักยภาพของรัสเซียจริงๆเนี่ยถ้ามาเทียบทางยุโรปเราเนี่ยเฮ้ยมันเทียบเท่าเท่ากับเชิงเชิงเชิงว่า อิตาลีกับสเปนเท่านั้นน่ะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต ฉะนั้นไม่ต้องสนใจแล้วทางฟินแลนด์ก็พูดเหมือนทำนองว่าทางยุโรปนาโต้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปเกรงใจทรัมป์ด้วยนะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยในศักยภาพศักยภาพเราสักสงครามถ้าพวกเราร่วมกันเนี่ย เฮ้ยเราไม่มีสหรัฐเนี่ยเราก็เอาอยู่ เราก็สู้ไหวเนี่ยบรรยากาศมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็กระแทกเหมือนกระแทกกลับไปทางรัสเซียและสหรัฐโดยเฉพาะรัสเซียนั่นแหละ ว่าเฮ้ยคุณจะมาลุกมาลบเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวเลยนะผมจับมือกันแน่นงบกลาโหมก็มองไปผมแน่นหนาไม่ต้องพึ่งสหรัฐทางฟินแลนด์ก็เล่นเล่นหนักเลยนายกเล่นเล่นต่อเนื่องมาด้วยพยายามจะสื่อถึงทรัมป์ว่าคุณเลิกคิดสักทีเถอะว่ารัสเซียยิ่งใหญ่ไม่ใช่ไปจัดการซะบอกให้ยุติการหยุดยิงซะแต่ตอนเนี้ยที่เราควรจะจับตาแบบที่ น้องกีตาร์ว่าเอ้ยไอ้ทันทีเนี่ย แต่มันมันยี่สิบสี่ชั่วโมงมาแล้วเนี่ยไอ้ทันทีของทรัมป์เนี่ยไม่ต้องเอาละเรื่องหยุดยิงนะเอาว่าเอ๊ะ คุยกับเซเลนสกี้หรือยังเนี่ย คุยกับผู้นำหลักสองสามประเทศหรือยังเนี่ย คืออังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสเนี่ยหรือยังเนี่ยเพราะทางทางนู้นเขาก็เงี่ยหูฟังอยู่ว่าจะติดต่อกันมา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 คุยกันไหมแต่ณสถานการณ์ที่เรายังคุยตอนเนี้ยก็ยังไม่มีข่าวว่าความคืบหน้านะแต่มีในประเด็นเฉพาะว่าอืมอืม เดี๋ยวทันทีและมีแนวโน้มแต่ในขณะเดียวก็มีอีกมุมข่าวที่เราพูดไปไง ก็กลายเป็นว่าปีกของสหรัฐเองน่ะสายเหี่ยวแล้วว่าเฮ้ยเหมือนเรือเรืออดกับรัสเซียเนี่ยไม่ไม่ไม่ฟังตามตามหรอกเอามาตรการอื่นมาจัดการไปเลยคว่ำบาตร sanction ต่างๆไปก็ไม่ต้องเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเราก็ดูว่าเอ๊ะไม่รู้ไอ้เขาเรียกว่าแนวดำเนินกลยุทธ์ของเขาเนี่ยแต่เราจะเริ่มเห็นเนี่ยว่าวิธีดีลของทรัมป์เป็นยังไงต้องมีกองกำลังแข็งแกร่งอยู่ข้างหลังมีการดีลผสมประโยชน์แล้วมันอาจจะอ่อนตัวที่พอได้ประโยชน์ไปแล้วเอ้ยก็กลับมาเพราะ พอได้ประโยชน์จากยูเครนไปแล้วก็เบาๆลงกลับมาคุยกับรัสเซียใหม่ถ้าถ้ามันลงตัวเคลียร์ได้ให้หยุดดีก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาละก็โดดออกก็ปล่อยเป็นเรื่องของนาโต้ของยุโรป ของไอ
ค่ะ
ยูเครนว่ากันไปเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูให้ดีนะแสดงว่าชุดความคิดแนวปฏิบัติการของเขาเนี่ยในเชิงมิติความมั่นคงเนี่ยต้องมาจับดูคู่ขนานกับเรื่องในมิติที่เขากำลังดีลเรื่องเศรษฐกิจของทั่วโลกไปในเรื่องภาษีเนี่ยจริงๆเนี่ยชุดความคิดกับตัวแบบแนวทางเนี่ยพี่ดูแล้วนะมันไม่ได้ค่อยแตกต่างกันนะคือเขาเอาประโยชน์ของสหรัฐเป็นตัวตั้งนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันลงตัวได้ก็ลงตัวลงตัวไม่ได้ก็ไม่รู้ละ
อืม
เขาก็ไปจัดการในประเทศที่เล็กกว่าแต่ที่ไอบีไอ้นั่นเราได้ประโยชน์แล้วเขาก็เขาก็ไม่ไปดูแลกันต่ออ่ะฉะนั้นอย่าไปนึกถึงเรื่องไอ้ความว่าเฮ้ยมีความสัมพันธภาพสัมพันธไมตรีเอามายาวนานไอ้ชุดความคิดเนี่ยจะเอามา back up เนี่ยต้องต้องคิดให้หนักใช่ครับผม